สวัสดีเพื่อนๆช่องต๋อเต๋คนเดียวเที่ยวเพลินนะครับวันนี้พามาเที่ยวใกล้บ้านอีกแล้วนะครับกับที่นี่วัดศาลาลอยนะครับ วันว่างๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปไหว้พระขอพรนะครับแล้วก็ขอพรกราบไหว้อัฐิของคุณย่าโมด้านในวัดศาลาลอยนะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วไปด้วยกันเลยครับ วันนี้คนค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะเป็นวันหยุดนะครับ วันนี้บรรยากาศก็คึกคักน่าดูนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับ คนก็จะเยอะพอสมควรนะครับ เราเดินมาถึงบริเวณวัดแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราจะเข้าไปที่บริเวณวิหารก่อนนะครับ ไปไหว้พระด้านในก่อนนะครับถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ เดินมาถึงด้านในนะครับเดินผ่านบริเวณลานจอดรถ นะครับ เลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นบริเวณ ก็จะเห็น อุโบสถนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการ ให้ถ่ายชีวิตโคกระบือด้วยนะครับ นะใครต้องการทำบุญถ่ายชีวิตโคกระบือก็มาตรงนี้ได้เลย นี่นะครับก็เป็นอุโบสถหลังใหม่ของวัดศาลาลอยนะครับ จะมีการสร้างและออกแบบนะครับให้คล้ายๆเรือสำเภานะครับ สวยงามเลยนะครับ ด้านในก็จะมีการประดิษฐานองค์พระขนาดใหญ่นะครับ เป็นปางห้ามสมุทรนะฮะด้านในนะครับ นี่ก็เป็นอุโบสถหลังเก่านะครับที่ท่านท้าวสุรนารีได้สร้างไว้เมื่อตอนแรกที่สร้างวัดนะครับ ก็เป็นอนุสรณ์ในการรบชนะเจ้าอนุวงศ์นะครับเป็นโบสถ์ที่ก่อสร้างด้วยอิฐถือปูนนะครับ แล้วก็แต่ว่ามีช่วงหนึ่งนะครับได้พังทลายลงไปนะครับแต่ปัจจุบันในการมีการบูรณะใหม่นะครับเทคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับมุงหลังคากระเบื้องนะครับ แล้วก็ ปฏิสังขรณ์ไปเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2526 นะครับแล้วก็แล้วเสร็จไป เมื่อปี 2527 นะครับ วันที่ 20 เดือนพฤษภาคม ปี 2527 นะครับ ตอนนี้ก็ยังอนุรักษ์ ความเก่าของอุโบสถไว้ได้อย่างดีเลยนะครับ ถึงตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระกันในอุโบสถหลังเก่าก่อนนะครับ อันนี้เป็นอุโบสถหลังเก่านะครับ หลังจากไหว้พระขอพรในบริเวณอุโบสถหลังเก่าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะออกมา บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ตรงนี้นะครับไปไหว้อัฐิย่าโมกันนะครับ ก็ใช้ธูป9ดอกเทียน1เล่มแล้วก็ดอกไม้1กำนะครับ นะฮะ บริเวณวัดก็จะมีซุ้มให้ทำบุญเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ ฮะ ตรงนี้ก็จะมีการบูชาวัตถุมงคลต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่ อัฐิย่าโมประดิษฐานอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปไหว้กันนะครับ นี่นะ ธูป9ดอกนะครับดอกไม้1กำแล้วก็เทียน1เล่มนะครับ ใช้เป็นการไหว้บูชาอัฐิของย่าโมนะครับ จะอยู่บริเวณตรงนี้นะฮะจะมีรูปปั้นของคุณย่าโมแล้วก็เจดีย์ที่อยู่ด้านข้างนะครับเป็นเจดีย์สีทองทองที่ บรรจุอัฐิของคุณย่าโมนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ เราจะจุดธูปเทียนกันก่อนนะครับ
ถือ
จากตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นคาถานะครับ คำกล่าวขอพรของคุณย่าโมนะครับ กล่าวเสร็จแล้วก็ขอพรนะครับเราต้องการความสำเร็จอะไรก็ขอท่านคุณย่าโมได้นะครับ เดี๋ยวไปไหว้พระกันในบริเวณอุโบสถหลังใหม่นะครับ อันนี้จะขึ้นมาด้านบนแล้วนะฮะ อันนี้จะเป็นอุโบสถหลังใหม่นะครับที่สร้างขึ้นนะครับ บริเวณด้านนอกอุโบสถก็จะมี องค์พระให้เราทำบุญนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นการถวาย สังฆทานด้านนู้นก็ครับก็สามารถทำได้นะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของวัดศาลาลอยนะครับ ในอุโบสถ ที่เป็นรูปทรงคล้ายๆเรือสำเภานะครับ ก็จะมีองค์พระพุทธรูปปูนปั้นนะครับ สีขาวขนาดใหญ่นะครับ ประดิษฐานอยู่ใน อุโบสถนะครับ แล้วก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกของวัดนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ สามารถเข้ามากราบไหว้นะครับ ใครที่กราบไหว้ อัฐิของคุณย่าโมเสร็จแล้วนะครับ อุโบสถก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ สามารถเดินขึ้นมาได้เลยนะครับ ซึ่งบริเวณด้านหน้าของอุโบสถนะครับ บริเวณสระน้ำด้านหน้าอุโบสถนะครับ ก็จะมีองค์รูปปั้นของคุณย่าโมนะครับ หันหน้าเข้ามาทางอุโบสถนะครับ พนมมือไหว้นะครับ และหันหน้าเข้ามาทางด้านอุโบสถนะฮะด้านในนะครับ จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการบนบานศาลกล่าวคุณย่าโมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการ แก้บนด้วยเพลงโคราชนะครับ แต่เดิมเชื่อว่านะครับ คุณย่าโมนะครับ ท่านชื่นชอบเพลงโคราชมากเลยนะครับ จะชอบฟังนะครับ เป็นการขับร้องทำนองนะครับ คล้ายๆลำตัดแล้วก็แต่ว่าจะใช้ สำเนียงและภาษาโคราชนะครับ ในการขับร้องนะครับ สำหรับท่านใด ต้องการบนบานศาลกล่าวคุณย่าโมนะฮะด้วยเพลงโคราชก็เชิญที่วัดศาลาลอยได้เลยนะครับ ตรงนี้มีจุด รับ แก้บนนะครับ ด้วยเพลงโคราช นะฮะตรงนี้เลยนะครับ
มีลูกหลานจะหนีลาไม่ยินยำคำบาย ไม่ลามาจะมาบุญมาใต้มาใหญ่ มาโตมาวันทาคุณย่าโมเพลงก็หาวมาต่ ทั้งคนเก่าคนใหม่ยาท่านให้
ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ บริเวณวัดก็จะมีน้ำตกนะครับ ให้ทุกท่านได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะฮะ เดินมานั่งคลายร้อนตรงนี้กันได้เย็นๆเลยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับ บริเวณ รอบๆวัดก็จะมีการขายของนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือลอตเตอรี่นั่นเองนะครับสำหรับใดที่เป็นสายเสี่ยงโชคนะครับ ก็เชิญได้เลยนะครับ อาจจะขอพรคุณย่าเสร็จแล้วนะครับ มารับโชคกันตรงนี้ต่อได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่เป็นสายช็อปนะครับ ก็เชิญได้เลยนะครับ บริเวณวัดเลยนะครับ ครับวัดศาลาลอยนะครับ